อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 ตัวแทนเอ็มบัปเป้ กูรูอัปเดตอนาคตแรชฟอร์ดหลังมีข่าวส่อชิ่งแมนยูโยกซบแปแชร์ เบนจาคอบนักข่าวฟุตบอลชื่อดังออกมาเปิดเผยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศสจะไม่ทำการยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกจากแมนยูไนเต็ดไปร่วมทีมเว้นแต่ว่านักเตะต้องการย้ายออกจากปีศาจแดงเอง จาคอบกล่าวว่า จุดยืนของแปแชร์ที่มีต่อมาคัส แรชฟอร์ดไม่มีการเปลี่ยนแปลงพวกเขาจะไม่ยื่นข้อเสนอและจะไม่ดำเนินการใดๆเว้นแต่ว่าพวกเขาจะได้ข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าแรชฟอร์ดต้องการย้ายออกจากแมนยูและสิ่งนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้น แปแชร์รู้ดีว่ามีเกมต่างๆเกิดขึ้นก่อนที่แรชฟอร์ดจะต่อสัญญาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอนว่าพวกเขาอยู่ในความสนใจของแปแชร์มาตั้งแต่ปี 2022 แล้วแต่ไม่มีความคืบหน้าอะไรในตอนนี้พวกเขาชอบโปรไฟล์ของแรชฟอร์ด แต่พวกเขาก็ยังมีตัวเลือกอื่นมากมายรวมถึงวิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลีด้วย จาคอบกล่าวทิ้งท้าย ปัจจุบันมาคาแรชฟอร์ดดาวยิงทีมชาติอังกฤษยังมีสัญญาเหลืออยู่กับแมนยูถึงปี 2028 และมีค่าตัวที่ตั้งไว้ประมาณ 75 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ดไวท์ ยอร์กลั่น อองเดโอนาน่าฝีมือไม่ถึงขั้นดาวิด ดีเคอาร์ ดไวท์ ยอร์กยืนยันว่าในมุมมองของเขาการเสียดาวิด ดีเคอาร์และเอาอองเดโอนาน่ามาแทนไม่ใช่การเสริมทัพที่ดีสำหรับแมนยูไนเต็ดเลยสักนิด โดยบอกว่าบางครั้งโอนาน่าพยายามจะเป็นนักเตะในตำแหน่งเอาท์ฟิลด์มากกว่าที่จะเป็นนายทวารด้วยซ้ำ ดไวท์ ยอร์กตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนกรานว่าอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูมือหนึ่งคนปัจจุบันของปีศาจแดงฝีมือเทียบกับดาวิด ดีเคอาร์ไม่ได้เลย ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแมนยูตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ DKR และไปดึงโอนาน่ามาร่วมทัพ หลังจากอริก เทนฮากผู้จัดการทีมชาวดัตช์อยากให้ทีมเน้นขึ้นบอลจากหน้าปากประตูของตัวเองมากขึ้น แต่ในช่วงที่ผ่านมาโอนาน่ายังมีผลงานโดยรวมไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักเพราะมีช็อตผิดพลาดให้เห็นหลายครั้ง ยอร์กซึ่งตำหนิโอนาน่ามาโดยตลอดระบุว่า แมนยูไนเต็ดดึงผู้รักษาประตูที่อยากจะเป็นคนเริ่มเกมบุกและมีสไตล์การเล่นที่ดุดันกว่าคนเดิมเข้ามาอยู่กับทีม เพื่อพยายามที่จะเป็นฝ่ายครองเกมต่างๆด้วยการที่ตัวเองได้ครองบอลเป็นหลัก หลายคนถามผมว่าทำไมผมถึงตำหนิโอนาน่าหนักจัง แต่ผมเป็นพวกที่เห็นยังไงก็พูดไปตามตรง มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นทีมไหน พรีเมียร์ลีกมันไม่เหมือนกับที่อื่นๆการเล่นในทีมใหญ่ในตำแหน่งที่ถือว่าทีมสำคัญ มันมีโอกาสที่ทำให้คุณโดนเปิดโปงได้ว่าที่แท้จริงแล้ว คุณมีข้อบกพร่องตรงจุดไหน โอนาน่าไม่ใช่คนที่เก่งเท่ากับเดวิด ดิคีอาเลย บางครั้งโอนาน่าพยายามที่จะเป็นนักเตะในตำแหน่งเอาท์ฟิลด์มากกว่าที่จะเป็นผู้รักษาประตู ผีเซ็ง บาซ่าและหมีเลิกต่อใหญ่กรีนวูดหวั่นกระทบภาพลักษณ์ สโมสรใหญ่แห่งลาลิกาสเปนทั้งบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดลดความสนใจในตัวเมสันกรีนวูดกองหน้าสมบัติแมนยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์ 2024 ลงไปแล้ว เนื่องจากกังวลกระแสต่อต้านจากชาวโวกต่อให้นักเตะผลงานเด่น ระหว่างเล่นยืมตัวที่เคตาเฟ่ก็ตาม รายงานจากไทม์สปอร์ตบอกว่าชาวโวกหรือแนวคิดตื่นรู้เพื่อขับเคลื่อนสังคมให้ดีขึ้นในแบบที่พวกเขาเห็นสมควร คือสิ่งที่คนสมัยใหม่ยุคโซเชียลมีเดียชอบออกมาแสดงตัวตนเรียกร้องหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางเพศสภาพ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ การรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อม หรือหนึ่งในกลุ่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดคือเรียกร้องสิทธิสตรี ด้วยเหตุนี้กองหน้าวัย 22 จึงตกคุณสมบัติอย่างไม่ควรไปตอแยด้วย เพราะมีมลทินเรื่องซ้อมแฟนสาวจนเลือดตกยางออก สร้างดราม่าทางโซเชียลมีเดียเมื่อหลายปีก่อน เรื่องดังกล่าวรุนแรงมากสำหรับชาวโวกในสหราชอาณาจักร ถึงขั้นปีศาจแดงไม่ต้องการรับความเสี่ยงที่จะดูแลต่อ แม้มีการตัดสินจากศาลว่านักเตะไร้ความผิด รวมถึงคู่กรณีก็กลับไปคืนดีกันจนกำเนิดทายาทก็ตาม เหตุนี้แมนยูจึงส่งเมสันกรีนวูดให้กับสโมสรในชานกรุงมาดริดยืมใช้งานตลอดทั้งซีซั่น และก็ทำผลงานได้น่าพอใจ 8 ประตู 5 แอสซิสต์จาก 26 นัดในทุกรายการ ด้วยความตั้งใจจะใส่ตะกร้าล้างน้ำเพื่อขายทอดตลาดในราคาสูงถึง 43 ล้านปอนด์ แม้ผู้เล่นเหลือสัญญาแค่เดือนมิถุนายน 2025 วัดเฉพาะผลงานทั้งบาซ่าและตราหมีอยากได้ลายเซ็นกรีนวูดแน่นอน แต่ด้วยกระแสชาวโวกที่ตาสว่างมากขึ้น โดยเฉพาะกรณีจูบอัปยศของหลุยส์ รูเบเลส อดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลสเปน ที่ทำกับเจนนี่ เอเมอร์โซแข้งสตรี มีอิทธิพลกดดันจนประมุขวัย 46 ถูกขับออกจากตำแหน่ง นำไปสู่บทสรุปว่าสองค่ายใหญ่จึงไม่อยากเสี่ยงกับกระแสต่อต้านจากทั้งแฟนบอล ชาวโวกและสปอนเซอร์ จึงเลือกมองข้ามกรีนวูดไป เพื่อมองหานักเตะภาพลักษณ์ใสสะอาดฝีเท้าดีคนอื่นเข้ามาทดแทน